สวัสดีครับเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้เราจะ ย่างปลานิล โรยเกลือใส่ตัวปลานิลก่อนนะครับ ทำง่ายๆครับวันนี้
อืม
โรยแล้วปิ้งเลยไง
อืม
ที่เราเตรียมพร้อม นี่ มือมือมือปิ้งมือปิ้ง แกงมาแล้ว
นะครับพี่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 ขวัญเอาทางเกลือลง
มือปิ้ง
ต้องใช้มือแล้ว
เออเฮ้ย เราย่างแบบง่ายๆนะครับเกลือโรยไปเลยนะครับ
นี่โรยเกลืออีก
มีแตกเลย
เออเฮ้อ
สวยงาม เอาป๊อกหมดไง
เกลือหมด รอเกลือแป๊บนึงนี่เลยเกลือไว้
ตัวกำลังกินเลย
โรยแล้วดูตัวนี้ เออ
เนี่ยตัวนี้
แล้วก็โรยข้างบนต่อ
แบบนี้ไม่ค่อยเลย
ไง เตรียมพริก เออ
แรมแรมแรม
เหลืองสวย
เดินเลาะบ่อให้บอกให้หาถุงมาใส่ปลาก็ไม่อยากจะหยิบจะจับ
เนี่ยเพื่อนๆ เคยเห็นไหมเนี่ยปิ้งปลา <laughs> จะให้คีบมันกรอบด้วยนะเนี่ย
ไม่เห็นก้างอะค่ะ
เออ เอ
อืม
ว้าว
พอแล้วหนูคดอยู่แล้ว
เป็นไงครับน่ากินไหมครับ เนื้อขาวๆ
เฮ้ยอะไรก็เขา
<laughs>
ขาขาว
เอาจบคลิปไปเถอะ เอา แล้วแพ็คโคตามยังไม่บอก
ก็ไป
เนี่ย